ผู้ติดเชื้อ HIV ทุกรายมีความเสี่ยงเกิดภาวะซึมเศร้าและตีตราตนเองนำไปสู่การกินยาไม่สม่ำเสมอไม่เข้าสู่ระบบการรักษาทำให้กดระดับไวรัสไม่สำเร็จถ่ายทอดเชื้อต่อหรือป่วยเสียชีวิต ดังนั้นการที่ผู้ติดเชื้อ HIV รู้เท่าทันว่าตนเองมีอาการซึมเศร้าและตีตราตนเองหรือไม่จึงมีความสำคัญอย่างมากโดยผู้ติดเชื้อ HIV สามารถรู้ว่าตนเองมีอาการซึมเศร้าจากการทำแบบคัดกรองภาวะซึมเศร้าที่เรียกว่า 2Q ประเมินภาวะสุขภาพจิตของตนเองผ่าน 2 คำถามตามภาพ ถ้าคำตอบคือมีข้อใดข้อหนึ่งหรือมีทั้งหมดคุณเป็นผู้มีความเสี่ยงเกิดภาวะซึมเศร้าซึ่งส่งผลกระทบต่อกระบวนการคิดความรู้สึกการแสดงออกยิ่งหากไม่สามารถจัดการปัญหาได้จะเกิดความเครียดสะสมมีโอกาสเสี่ยงเกิดภาวะซึมเศร้าเพิ่มมากขึ้นกว่าผู้ที่ไม่ติดเชื้อ HIV ถึง 2-4 เท่าเลยทีเดียว เมื่อรู้แล้วว่าตัวเองเสี่ยงเป็นภาวะซึมเศร้าสามารถจัดการอารมณ์ตัวเองได้ดังนี้ 1. ไปพบแพทย์ประเมินด้วยแบบ 9Q เพิ่มเติมและส่งต่อการรักษาหากพบภาวะซึมเศร้า 2. ติดต่อพูดคุยกับกลุ่มผู้ติดเชื้อ HIV แลกเปลี่ยนข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการรักษาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน 3. ทำกิจกรรมต่างๆเพื่อลดอาการเครียดเช่นออกกำลังกาย 4. ค้นหาข้อมูลข่าวสารในการประเมินตนเองและหาวิธีช่วยเหลือตนเอง 5. เมื่อไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ของตนเองได้ให้พบแพทย์เพื่อประเมินเพิ่มเติม นอกจากเสี่ยงภาวะซึมเศร้าผู้ติดเชื้อ HIV ยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดการตีตราตนเองอีกด้วยโดยเกิดขึ้นใน2ลักษณะคือ 1. ผู้ติดเชื้อ HIV ตีตราตนเอง 2. ผู้อื่นหรือคนใกล้ตัวปฏิบัติต่อผู้ติดเชื้อ HIV ทั้งการกระทำแสดงท่าทางคำพูดที่ไม่ให้เกียรติโดยเฉพาะการที่ผู้ติดเชื้อ HIV ตีตราตัวเองเพราะได้รับประสบการณ์ที่ไม่ดีจากผู้อื่นเช่นการถูกตำหนิทำให้รู้สึกอายด้อยคุณค่าในตัวเอง ซึ่งสามารถประเมินอาการตัวเองได้ดังนี้แยกตัวซึมเศร้าเครียดปฏิเสธการตรวจเลือดหาการติดเชื้อ HIV ไม่เข้ารับการรักษาด้วยยาต้าน HIV ไม่เปิดเผยผลเลือด HIV ไม่ต้องการรับรู้ไม่สนใจในการป้องกันการถ่ายทอดเชื้อ HIV หลีกเลี่ยงจากสถานที่หรือสถานการณ์ที่ทำให้ตนเองรู้สึกว่าด้อยคุณค่า ทั้งนี้ผู้ติดเชื้อ HIV สามารถปฏิบัติตามแนวทางการลดการตีตราตนเองได้ดังนี้ 1. มองตนเองในด้านดีคิดถึงคุณค่าในตนเอง 2. เข้าร่วมกลุ่มผู้ติดเชื้อ HIV 3. หาคนที่ไว้ใจพูดคุยปรึกษาเมื่อมีความรู้สึกไม่สบายใจ 4. หาข้อมูลความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับ HIV เช่น ความรู้ในเรื่อง U เท่ากับ U ต้องการความช่วยเหลือร้องเรียนเรื่องการตีตราหรือเลือกปฏิบัติ ติดต่อได้ที่เว็บไซต์สวัสดีปกป้อง สำนักงานสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ติดต่อทางเว็บไซต์